ประมวลภาพเจ้าหน้าที่ ซ้อมรับม็อบ แก้มือไม่ให้ผู้ชุมนุมฝ่ามาถึงทำเนียบได้อีก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม บรรยากาศการรักษาความปลอดภัยที่ทำเนียบรัฐบาล หลังวันนี้ผู้ชุมนุม กลุ่มคณะราษฎร เดินทางมายื่นคำขาดให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลาออกภายใน สาม วัน ซึ่งหากไม่ปฏิบัติตามจะกลับมาชุมนุมและยกระดับการชุมนุมโดยล่าสุด ทำเนียบรัฐบาลได้มีการซักซ้อมเสมือนจริง รับมือกลุ่มผู้ชุมนุม โดยนำความบกพร่องของแนวป้องกันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม มาปรับเพื่อให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมฝ่าแนวกั้นมาได้ โดยมีการนำรถโดยสาร ขสมก.มาจอดขวางปิดถนนพิษณุโลก แบบประชิดไม่มีช่องว่างให้สามารถข้ามสะพานมาฝั่งด้านหน้าทำเนียบได้ภายใต้การกำกับดูแล พันตำรวจเอก อรรถวิทย์ สืบสาย รักษาการผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง และพลตำรวจโท อัครเดช พิมลศรี ผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประสานงานทำเนียบรัฐบาล